ขบวน รถเปล่าครับรถจักรไอน้ำ824และ850ครับก็วิ่งต่อไป ก็ เก็บลง รถ จากชลบุรีครับ ก็ ทางขบวน รถนำเที่ยว902อยุธยาที่หัวลำโพงแล้วครับ ก็ รถจักรไอน้ำ824และ850ก็ไป กลับลงรถ จาก ชลบุรีกลับชลบุรีครับ แล้ว ผ่านอะไร มาแล้วสวยงามมาก รถจักรไอน้ำ824และ850ครับ เดี๋ยววันที่12เจอใหม่ครับ วันแม่ครับ โอ้ควันพุ่งเลย โอ้ควันฟุ้งเลย เดี๋ยวขอจบแค่นี้ครับ